KAI นะครับเปิดตัว kf-x แล้วนะครับในชื่ออย่างเป็นทางการคือ kf-21 Boramae นะครับแล้วก็เปิดตัวต่อสาธารณชนมาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาในพิธีที่จัดขึ้นที่เกาหลีใต้ kf-21 เนี่ยคือโครงการพัฒนาเครื่องบินขับไล่แบบที่สองของเกาหลีใต้นะครับต่อจากเครื่องบินฝึกแล้วก็เครื่องบินขับไล่เบาแบบ T-50 หรือว่า เอฟ เอ ห้าสิบ โดยในโครงการนี้เนี่ยรัฐบาลเกาหลีใต้ลงทุน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าโครงการนะครับภาคเอกชนซึ่งนำโดย KAI เนี่ยลงทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รัฐบาลอินโดนีเซียนะครับลงทุนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยได้ว่าจ้าง Lockheed Martin นะครับให้เป็นพันธมิตรด้านเทคโนโลยีซึ่ง Lockheed Martin เนี่ยก็จะขายเทคโนโลยีบางส่วนแล้วก็ถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วนให้กับเกาหลีใต้ที่ใช้ในการพัฒนาซึ่ง kf-21 เนี่ยมีเป้าหมายที่จะมาทดแทนเครื่องบินขับไล่เบาแบบต่างๆของเกาหลีใต้นะครับทั้ง เอฟ ห้า แล้วก็ เอฟ สิบหก รวมถึง เอฟ สี่ ในอดีตแล้วก็คาดหวังว่าจะมีการพัฒนาแล้วก็ผลิตเข้าประจำการอย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ลำในกองทัพอากาศเกาหลีใต้ส่วนอินโดนีเซียเนี่ยวางแผนที่จะจัดหาเข้าประจำการจำนวน ห้าสิบ ลำครับซึ่งเกาหลีใต้เนี่ยใช้เวลาในการพัฒนาตั้งแต่เริ่มโครงการจนถึงเริ่มส่งมอบเครื่องบินลำแรกเนี่ยราวๆ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจนะครับเพราะว่าประเทศอย่างเกาหลีใต้เนี่ยยังไม่เคยพัฒนาเครื่องบินขับไล่มาก่อนจะใช้เวลาราวๆ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับ kf-21 นะครับไม่ใช่เครื่องบินขับไล่ยุคที่ห้านะครับแต่ว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ สี่จุดห้า แต่ว่าจะมีคุณสมบัติในการตรวจจับได้ยากเนี่ยมากกว่าเครื่องบินยุคที่ สี่จุดห้า ทั่วไปโดยที่เกาหลีใต้เนี่ยตั้งเป้าว่าจะต้องมีขีดความสามารถมากกว่า Eurofighter Typhoon หรือว่า Rafale นะครับแต่ว่าก็ยังไม่จำเป็นจะต้องมีขีดความสามารถเทียบเท่ากับ เอฟ สามสิบห้า ซึ่งเกาหลีใต้ก็จัดหา เอฟ สามสิบห้า เข้าประจำการด้วย เกาหลีใต้นะครับประเมินว่าประเทศเกาหลีใต้เนี่ยมีเทคโนโลยีที่พัฒนาเครื่องบินขับไล่ได้แล้วก็มีเทคโนโลยีที่จำเป็นในการที่จะต้องใช้ในการพัฒนาเครื่องบินขับไล่เนี่ยอยู่ราวๆ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในมือ โดยจะต้องจัดหาเทคโนโลยีอื่นนะครับเพื่อเข้ามาเติมเต็มในการที่จะทำให้โครงการประสบความสำเร็จ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีจำนวน ยี่สิบเอ็ด แบบนะครับที่เกาหลีใต้เนี่ยได้รับมาจากการเจรจาขอ offset จากสหรัฐนะครับเมื่อครั้งที่เกาหลีใต้ตกลงจัดหา เอ่อ เอฟ สามสิบห้า เข้าประจำการเมื่อราวๆไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่ก็มีอีกสี่เทคโนโลยีนะครับที่สหรัฐเนี่ยไม่อนุญาตให้ขายให้เกาหลีใต้ใช้ในการพัฒนานะครับซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีเรดาร์ อี เอส เอ นะครับเทคโนโลยีระบบค้นหาแล้วก็ตรวจจับเป้าหมายโดยอินฟราเรดหรือว่า ไอ อาร์ เอส ที เทคโนโลยีกระเปาะชี้เป้าแบบอิเล็กโทรออปติกนะครับแล้วก็เทคโนโลยีการรบกวนสัญญาณวิทยุซึ่งเทคโนโลยีทั้งสี่ด้านเนี่ยเกาหลีใต้จะต้องลงทุนในการพัฒนาเองหรือว่าหา partner ที่เป็นประเทศอื่นนะครับที่ไม่ใช่สหรัฐอเมริกา ส่วนเทคโนโลยีด้านอื่นนะครับอีก ยี่สิบเอ็ด เทคโนโลยีเนี่ยก็เป็น Lockheed Martin แล้วก็พันธมิตรนะครับในการจัดหาแล้วก็ส่งมอบให้กับเกาหลีใต้อันนี้ก็ไม่มีปัญหา โครงการพัฒนานะครับตั้งเป้าว่าจะมีมูลค่าราวๆ เจ็ดพัน ล้านเหรียญนะครับหรือว่า สองจุดสอง แสนล้านบาท โดยในจำนวนนี้เนี่ยอินโดนีเซียเนี่ยร่วมลงทุนจำนวน หนึ่งจุดสอง พันล้านเหรียญนะครับหรือว่า สี่หมื่น ล้านบาทตั้งแต่ปี สองพันสิบ ซึ่งอินโดนีเซียเนี่ยให้บริษัทรัฐวิสาหกิจของอินโดนีเซียนะครับเข้าร่วมปฏิบัติงานแล้วก็รับถ่ายทอดเทคโนโลยีจากโครงการ แต่ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยอินโดนีเซียมีปัญหาในการจ่ายเงินล่าช้ามาโดยตลอดเลยนะครับ โดยคาดว่าในปัจจุบันเนี่ยอินโดนีเซียก็ยังมีหนี้ที่ต้องชำระให้กับเกาหลีใต้อีกหลายร้อยล้านเหรียญ ซึ่งอินโดนีเซียเนี่ยเคยพยายามเจรจาให้เกาหลีใต้รับเป็นยุทโธปกรณ์ทางทหารทดแทนการจ่ายเงินจริงนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่มีความคืบหน้า แล้วก็มีข่าวมาว่าอินโดนีเซียเนี่ยอาจถูกขับออกจากโครงการเพราะว่าไม่ได้จ่ายเงินตามที่สัญญาเอาไว้นะครับ แต่ว่าในการเปิดตัวเนี่ย เอ่อ kf-21 ก็ยังมีธงชาติอินโดนีเซียเนี่ยติดคู่กับธงชาติของเกาหลีใต้ แล้วก็มีผู้แทนของอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รวมถึงประธานาธิบดีอินโดนีเซียเนี่ยก็ยังส่งสารแสดงความยินดีถึงความสำเร็จของโครงการนี้ไปเปิดในงานเปิดตัวนะครับ ซึ่งก็ทำให้คาดว่าทั้งสองประเทศเนี่ยก็น่าจะยังมีการเจรจาแล้วก็หาทางออกในการจ่ายเงินลงทุนที่เหลือต่อไปนะครับผม สำหรับการพัฒนาเทคโนโลยีและชิ้นส่วนต่างๆใน kf-21 นั้นเนี่ยก็มีบริษัทเอกชนของเกาหลีใต้ แล้วก็พันธมิตรจากทั่วโลกร่วมพัฒนานะครับ ในส่วนของพันธมิตรจากต่างประเทศนะครับ ก็มีเช่น เรดาร์ อี ซ่า เนี่ยก็ลงทุนพัฒนาโดย Hanwha Thales นะครับ ซึ่งมี Thales ของฝรั่งเศสเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นร่วม แล้วก็มี Elta ของอิสราเอลเนี่ยให้การสนับสนุนด้านการทดสอบระบบ ซาบ แล้วก็ แอล ไอ จี Next One นะครับร่วมพัฒนาซอฟต์แวร์ แล้วก็ทำการประเมินค่าระบบ โดย อี ซ่า Radar เนี่ยก็เป็นหนึ่งในสี่เทคโนโลยีที่สหรัฐเนี่ยปฏิเสธไม่ขายให้เกาหลีใต้นะครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับพัฒนาโดย จี อี ของสหรัฐนะครับ แล้วก็มี Hanwha Techwin รับหน้าที่ในการผลิตชิ้นส่วนหลัก แล้วก็ทำการประกอบขั้นสุดท้ายในเกาหลีใต้ โดยมี Triumph Group นะครับรับหน้าที่พัฒนา Airframe Mount Accessory Drive นะครับซึ่งเป็นชิ้นส่วนที่ใช้ในการส่งกำลังที่ผลิตได้จากเครื่องยนต์เครื่องบินนะครับไปยังส่วนต่างๆของเครื่องยนต์ United Technology นะครับแล้วก็ Cobham นะครับของสหรัฐเนี่ยก็จะรับหน้าที่พัฒนาระบบปรับความดันของเครื่อง ระบบหล่อเย็น ระบบไหลเวียนของอากาศนะครับ แล้วก็ระบบออกซิเจน ถังเชื้อเพลิงภายนอกลำตัว แล้วก็เสาอากาศต่างๆ เป็นต้นนะครับผม Midget ของสหรัฐ แล้วก็ Aeronautical System ของสเปนเนี่ยก็รับหน้าที่พัฒนาระบบเบรก ระบบแสดงผลข้อมูลของเครื่องนะครับ แล้วก็ระบบเซ็นเซอร์ภายในตัวเครื่องต่างๆ Martin Baker นะครับก็จะรับหน้าที่พัฒนาเก้าอี้ดีดตัวนะครับผมรวมถึง เอ็ม บี ดี เอ เนี่ยก็จะทำการบูรณาการจรวด Meteor เพื่อติดตั้งกับ kf-21 ด้วย แม้ว่าโครงการเนี่ยจะประสบปัญหาความล่าช้าจากความไม่พร้อมด้านเทคโนโลยีแล้วก็เงินทุนหลายครั้งนะครับ แต่ว่าเมื่อโครงการประสบความสำเร็จเนี่ยเกาหลีใต้ก็จะเป็นชาติที่ แปด ของโลกนะครับที่สามารถพัฒนาเครื่องบินขับไล่ได้ตัวเองนะครับ ซึ่งก็ต่อมาจากสหรัฐอเมริกานะครับ รัสเซีย ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น สวีเดน จีน แล้วก็กลุ่มประเทศในสหภาพยุโรปนะครับ ซึ่งประกอบด้วยสเปน อิตาลี สหราชอาณาจักร แล้วก็เยอรมนีนะครับ เมื่อโครงการผลิตเต็มรูปแบบนะครับ รัฐบาลเกาหลีใต้คาดว่าจะมีการสร้างงานในประเทศได้ หนึ่งแสน ตำแหน่ง พร้อมเพิ่มมูลค่าให้กับเศรษฐกิจเกาหลีใต้ได้อีกอย่างน้อย หนึ่งจุดหก แสนล้านบาท ซึ่งผลกระทบทางบวกเนี่ยจะมากขึ้นถ้าเกาหลีใต้เนี่ยประสบความสำเร็จในการส่งออก KF-21 ไปยังลูกค้าต่างชาติอีกนะครับ สำหรับลูกค้าต่างชาติที่เกาหลีใต้มองไว้เนี่ยแล้วก็ทำเป็น Presentation ตั้งแต่วันเปิดตัวเลยก็คืออินโดนีเซียนะครับ ซึ่งก็แน่นอนเป็น partner ของโครงการ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีฟิลิปปินส์นะครับ ไทย โคลัมเบีย อิรัก เปรู มาเลเซีย กาตาร์ เซเนกัล ตุรกี สหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกา แล้วก็เยอรมนีด้วยนะครับผม ซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยก็มีโครงการจัดหาเครื่องบินขับไล่ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เช่นถ้าเราอาจจะแปลกใจนะครับ ก็คือสหรัฐอเมริกาเนี่ย เกาหลีใต้ก็มองเป็นลูกค้าด้วย แต่ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขากำลังมองความเป็นไปได้ในการจัดหาเครื่องบินขับไล่ยุค สี่จุดเก้า เข้ามาใช้งานเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการใช้งานเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า เพราะว่าเครื่องบินขับไล่ยุคที่ห้าเนี่ยมีค่าใช้จ่ายแพงมากนะครับ ก็จะใช้งานเครื่องบินขับไล่ยุคที่ สี่จุดเก้า ซึ่งมีประสิทธิภาพต่ำกว่าเนี่ยบางส่วนในภารกิจที่ไม่ต้องการเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในกรณีนี้ Lockheed Martin นะครับก็อาจส่ง kf-21 เข้าแข่งขันเช่นเดียวกับ T-50 นะครับซึ่งเคยส่งเข้าแข่งขันในโครงการจัดหาเครื่องบินฝึกของกองทัพอากาศสหรัฐนะครับแต่ว่าแพ้ให้กับโครงการร่วมระหว่าง Saab แล้วก็ Boeing ไป ในส่วนของฟิลิปปินส์นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมีข่าวว่ากำลังจะจัดหา เอฟ สิบหก นะครับก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะมองหา ความเป็นไปได้ในการจัดหาเครื่องบินขับไล่ฝูงที่สองครับต่อจาก เอฟ สิบหก รวมถึงฟิลิปปินส์เนี่ยก็มี T-50 ไว้ใช้งานอยู่แล้วนะครับเช่นเดียวกับอิรักที่มี T-50 ใช้งานนะครับก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะมีโครงการจัดหาเครื่องบินขับไล่ในอนาคต ในส่วนของไทยเองนะครับกองทัพอากาศไทยเนี่ยมีโครงการจัดหาเครื่องบินขับไล่เพื่อประจำการทดแทน เอฟ สิบหก เอ ดี เอฟ นะครับฝูง หนึ่งศูนย์สอง ในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า ซึ่งตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ทันที่ kf-21 นะครับจะเข้าแข่งขันแต่สำหรับโครงการจัดหาเครื่องบินขับไล่ทดแทน เอฟ สิบหก เอ บี นะครับฝูง หนึ่งศูนย์สาม ในปีราวๆสักปี สองห้าเจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดสอง นะครับก็อาจจะเป็นโอกาสที่ kf-21 เนี่ยจะเข้ามาแข่งขันได้ซึ่งซึ่งนับจากวันนี้จนถึงวันนั้นนะครับก็คือใช้เวลาอีกราวสิบปีเลยกว่าที่โครงการจะเริ่มนะครับทำให้มีปัจจัยอื่นๆที่จะเข้ามากระทบแล้วต้องเข้ามาพิจารณาจำนวนมากนะครับจึงยังทำให้ไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ในตอนนี้มากนัก แต่ถ้ามองถึงสถานการณ์ที่กองทัพอากาศไทยเนี่ยจะยังไม่ต้องการเครื่องบินขับไล่ยุคที่ห้าเข้าประจำการในอีกสิบปีนี้นะครับเนื่องจากค่าใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างสูงมากแล้วก็กองทัพอากาศไทยเนี่ยอาจจะยังไม่สามารถจ่ายได้ไหวกองทัพอากาศไทยเนี่ยก็อาจพิจารณาจัดหาเครื่องบินขับไล่ยุคที่ สี่จุดห้า หรือว่า สี่จุดเก้า รุ่นใหม่นะครับที่มีขีดความสามารถสูงกว่าเครื่องบินขับไล่ยุคที่ สี่จุดห้า ทั่วไปแต่ว่ามีขีดความสามารถ ต่ำกว่า เอฟ สามสิบห้า นะครับซึ่งเป็นซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ห้าซึ่งก็จะทำให้ราคาถูกกว่า เอฟ สามสิบห้า ด้วยเช่นกัน ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่ โครงการจัดหาเครื่องบินขับไล่ทดแทนฝูง หนึ่งศูนย์สาม เนี่ยก็จะมี KF-21 เข้ามาแข่งขัน แล้วก็มีเข้ามาเป็นตัวเลือกให้กับกองทัพอากาศไทยนะครับ โดยกองทัพอากาศไทยเนี่ยก็สามารถรอที่จะจัดหาเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า ไปในการจัดหาเครื่องบินขับไล่ทดแทนเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก แบบ เอ็ม แอล ยู นะครับของฝูงบิน สี่ศูนย์สาม เนี่ยซึ่งน่าจะมีการเปิดโครงการจัดหาทดแทนเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยราคาของเครื่องบินขับไล่ยุคที่ห้าเนี่ยทั้งราคาค่าตัวแล้วก็ราคาซ่อมบำรุงเนี่ยก็น่าจะลดลงมาในระดับที่พอยอมรับได้แล้วรวมถึงปัจจัยอีกกรณีหนึ่งที่น่าพิจารณานะครับก็คือว่าเกาหลีใต้เนี่ยวางแผนที่จะทำให้ เอฟ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมีราคาราวๆ หกสิบห้า ล้านเหรียญต่อลำเท่านั้นนะครับซึ่งถูกไล่เลี่ยกับเครื่องบินขับไล่ยุค สี่จุดห้า ทั่วไปด้วยซ้ำนะครับหรือแม้แต่บางกรณีเนี่ยถูกกว่าด้วย ก็อาจจะทำให้ kf-21 เนี่ยมีโอกาสในการเข้าแข่งขันในอีก สิบ ปีข้างหน้า ซึ่งกองทัพอากาศไทยเนี่ยจะเปิดโครงการจัดหาเครื่องบินขับไล่ทดแทนเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ สิบหก เอ บี ฝูง หนึ่งศูนย์สาม ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง เจ็ดสิบสอง ในช่วงนั้นนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยก็ต้องติดตามกันต่อไป ในอนาคตเนี่ยเราอาจจะต้องพิจารณาได้ว่า kf-21 เนี่ยมีปัญหาในการใช้งานไหม หรือว่ามีผู้ใช้ทั่วโลกเนี่ยมากน้อยเพียงใด ซึ่งก็จะมีผลทำให้กองทัพอากาศเนี่ยพิจารณาว่า kf-21 เนี่ยจะมีความเหมาะสมเข้ามาในกองทัพอากาศไทยในฐานะเครื่องบินขับไล่ยุคที่ สี่จุดห้า ก่อนที่กองทัพอากาศไทยจะก้าวไปสู่เครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า ในอนาคตได้ต่อไปหรือไม่ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ